นี่ถ่ายรูป
ทางนี้เธอ
อันนี้ทอม เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เอาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ อ๋อนี่ไง นั่นไง อุ้ยหน้าผากหน้าผากหน้าผากอยู่ไหนหน้าผาก โอ้ยปากปาก ปากอยู่ไหนปาก เอาน้องเพชรทำที่ลูกน้องเพชรข้างไหนน้องเพชรหอมยังหอมยัง โอ้ยข้างนี้ด้วย หน้าผากหน้าผากด้วยหน้าผากด้วยหน้าผาก โอ้ยปาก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 
ปากด้วย
ปากด้วย ไหน ไหนไหนไหนเลิกเรียนมาแล้วทำยังไงสวัสดีคุณแม่หรือยังเลิกเรียน สวัสดี จ๋า เลิกโรงเรียนกลับมาเวลาไปโรงเรียนกลับมาแล้วทำยังไงสวัสดีค่ะคุณแม่ทำสิยายสอนยังไงไหนไหนทำสิลูกอู้ทั้งเบง
ยายก็จะพึ่งทำ
เบงผักเบงแม่ อู้
จุ๊บไหมจุ๊บไหม
จุ๊บไหม
อย่ากัดนะ
จุ๊บนะจุ๊บนะ เอ้ยเนาะ เป่าหน่อย เป่าหน่อย
นอ
เป่าหน่อย แก้แค้นกันไว้ไว้ ล้มเลย อย่าล้มนะ
แม่
จ๋าโทรศัพท์มาเร็ว
เดี๋ยวสิถามด้วยมันสุดหรือยังลูก สุดหรือยัง สุดไป สุดยัง สุดยัง รู้ไหมว่าเวลาสุดจ้า เออชื่นหน่อยโอ้ชื่นหน่อยโอ้มาชื่นทางลัดได้ไงเนี่ย โอ้ชื่นโอ้จ้าจ้า ตาไปไหน อ้าวตาไม่ใช่ตา ใครไม่รู้ โหยังอีก ป้าก็เจ้าส่งดาวให้10 ดวงหมด ค่ะน้องเพชร เก่งมาก
เหม็น
เม็ด
เหม็นใครเหม็นของหนูเหรอ
<laughs> ขันเม็ดทางเจ้าของไอ้แจ๊กสิว่างไงล่ะจะโจกเด้อ จะโจก โจกว่าได้อันตราย เอ้ยดมเบิ้ง ดม
แม่ดม
<laughs> แม่ดม
แม่
แม่ ไม่ว่าแม่ดมเนาะ บุย ใครว่า ไม่ได้ สุดหรือยัง บอกก่อน สุดไป มือเศร้าดิบอกมือว่านนี่บอกดิ สุดแล้วโอ้ยังเบงอยู่ เดี๋ยวหนูอาบน้ำเลยนะ หนูอ่ะ
ใช่อาบน้ำเลย
อืม
แม่กินยังมาแล้วนี่
จาก ว่าเรื่องนี้กินอะไรถอดจะเป็นในอืดผะอบผะอม
โอ้
เสียงอะไรอ่ะ บีจ๋าเอาฟอยล์มากวดขนมเนี่ย เต็มเลย ไม่ต้องเดินออกไปนะลูก หนูต้องอึให้เรียบร้อยก่อน โทษนะ
กอดบ้านเลย
กวาดบ้านเลย เบบีกวาดบ้านเลย
จ้า โอ้ยยังเบ่งอยู่
จ้า
โอ้โหมาเบ่งที่เดิมลูกเบ่งที่เดิม เบ่งที่เดิม มันไม่ออกหรือลูก มันไม่ออกหรือยังไง โอ้
พลอยไปไหนอ่ะ พลอยไปไหนคะ
พลอย
เนี่ย
พลอยไหนลูก พลอย
เอ้า
พลอยเล่นอยู่หน้าบ้านหนูอยู่ตรงนี้ก่อนลูกแล้วค่อยไป หนูอยู่ตรงนี้ก่อน หนูอย่าเพิ่งไป
พอเหรอ
พลอยจ๋าจ๋า
พอเหรอ
ฟังยังบอก